Da da dee da. Ah, welcome to the Cafe on Earth.
สวัสดีครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ เรากำลังจะหมดไตรมาสแรกและแน่นอนครับ ก็กำลังจะเข้าสู่เดือนที่ สี่ นะครับ ถ้านับไปนับมาในปีนี้ สองพันสิบหก ครับ Cafe on Earth เราก็เชื่อมโลกกันมาเป็น สิบ กว่าเมนูแล้วนะครับ นี่คือช่วงเวลาที่เราจะไปเชื่อมโลกกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ กับเอิร์ธและ Cafe on Earth นะครับ หลากหลายเมนูคุณผู้ชมก็ยังสามารถบอกเล่ากันได้ครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่หลายๆคนเรียกร้องครับบอกว่าอยากให้พาไปทำความรู้จักกับไอ้เจ้าเส้นแบบนี้ จะพูดถึงเส้นครับมันไม่ใช่อาหารทางจีนหรือว่าเอเชียครับพูดชื่ออยู่แล้วมันไม่ใช่อาหารไทยและหลายคนก็บอกว่าจริงๆมันต้มนะบางคนก็บอกว่าต้องเอาไปผัดหรือว่าต้องเอาไปทำอะไรได้อีกหลากหลายเมนูวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับไอ้เจ้าแป้งกลมๆที่มีรูตรงกลางลักษณะโค้งนิดๆที่เรียกว่ามักกะโรนีครับ หลายๆคนบอกว่าต้องเอาไปผัดกับซอสครับบางคนบอกว่าเอามาทำเป็นต้มแล้วก็ทำเป็นลักษณะซุปเป็นอาหารที่เหมาะกับเด็กๆทีนี้อยากรู้ใช่ไหมครับว่าแล้วจุดเริ่มต้นใครกันหนอเป็นคนคิดว่าไอ้แป้งเนี่ยมันจะต้องมีรูตรงกลางแล้วก็มาต้มปุ๊บอร่อยอร่อยทำความรู้จักกับมักกะโรนีอย่างเป็นทางการใน On Story ครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
มักกะโรนีนะครับเป็นเมนูที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะเป็นหนึ่งในอาหารตระกูลพาสต้าหนึ่งในอาหารอิตาเลียนที่ประกอบไปด้วยเส้นที่ทำจากแป้งสาลีน้ำแล้วก็ไข่จากนั้นจึงนำมารีดเป็นแผ่นครับแล้วก็ตัดเป็นเส้นทำให้สุกโดยการต้มซึ่งพาสต้านะครับมีมากมายเป็นหลักร้อยชนิดเลยทีเดียวแล้วก็ว่ากันว่าเป็นอาหารที่ดัดแปลงมาจากเส้นก๋วยเตี๋ยวของจีนครับหลังจากที่อิตาลีพัฒนาเส้นก๋วยเตี๋ยวของจีนจนกลายมาเป็นพาสต้าก็มีลูกหลานพาสต้าออกมาเป็นเส้นชนิดต่างๆมากมายรวมถึงเส้นมักกะโรนีด้วยนะครับที่เป็นลักษณะท่อนสั้นๆมีรูกลมตรงกลางซึ่งก็ทำมาจากแป้งข้าวสาลีแล้วนำมานวดกับน้ำจนกลายเป็นแป้งโดแล้วก็รีดให้เป็นแผ่นหรือว่าทำให้มีรูปร่างเป็นทรงกระบอกมีรูกลวงแล้วก็ตัดเป็นท่อนสั้นๆครับที่มาของมักกะโรนีนะครับมีการสันนิษฐานกันหลากหลายความคิดเห็นครับโดยวิเคราะห์จากรากศัพท์ส่วนหนึ่งเชื่อกันว่ามักกะโรนีน่าจะมาจากคำว่าแมคชิโรนีในภาษาอิตาเลียนซึ่งแปลว่าบีบอัดแต่ว่าอีกหนึ่งทางครับก็บอกว่าน่าจะมาจากคำว่า แอมเมคาเรที่แปลว่าการบดหรือว่าขยี้ซึ่งอาจจะหมายถึงการบดข้าวสาลีเพื่อมาทำเป็นเส้นก็ได้ขณะที่บางตำราครับก็เชื่อกันว่ามักกะโรนีมาจากคำว่ามาเซราเล่ในภาษาลาตินซึ่งหมายถึงการจุ่มในของเหลวการทำให้นุ่มลงหรือว่าทำให้เปื่อยยุ่ยรวมถึงยังมีแนวคิดครับที่ว่ามักกะโรนีอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพาสต้าเลยก็เป็นได้แต่ว่าเป็นอาหารที่คิดค้นขึ้นโดยชาวอาหรับในยุคกลางครับซึ่งมักกะโรนีนะครับยังมีหลักฐานสนับสนุนทางวิชาการครับว่าคำว่ามักกะโรนีน่าจะมาจากคำในภาษากรีกว่ามาเครียซึ่งหมายถึงอาหารประเภทซุปใส่แป้งต้มใช้เสิร์ฟเพื่อเป็นการระลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตครับนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องเล่าขำๆนะครับเกี่ยวกับที่มาของมักกะโรนีด้วยว่าในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ที่เมืองเนเปิลส์ประเทศอิตาลีมีร้านขายอาหารเส้นและก็แผ่นแป้งอยู่ร้านหนึ่งเจ้าของร้านชื่อว่ามักกะโรนีครับขายเส้นยาวๆแบบพาสต้าเป็นปกติแต่อยู่มาวันหนึ่งครับลูกสาวตัวน้อยๆก็หยิบเอาแป้งที่ปั้นไว้ไปห่อเชือกที่ขึงไว้เกือบหมดพอคุณมักกะโรนีมาเห็นข้าวก็แทบช็อกครับเพราะว่าของที่เตรียมไว้ทำขายโดนลูกสาวเอามาเล่นแทนดินปั้นซะหมดเลยแต่ด้วยความเสียดายครับคุณมักกะโรนีก็เลยเอาแป้งที่หุ้มเชือกนั้นมาหั่นแล้วก็ไปต้มขายทั้งที่มันมีรูตรงกลางแต่ปรากฏว่ากลับขายดีเวอร์ครับและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคุณมักกะโรนีก็เลยต้องทำเส้นแบบนี้ขายและกลายเป็น signature ของที่ร้านไปและชื่อของมักกะโรนีก็มาจากนี่แหละครับมาจากคนทำมาจากคนต้มหรือว่าคุณพ่อของลูกสาวแสนซนคนนี้แล้วก็กลายเป็นชื่ออาหารเส้นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ นั่งฟังไปนั่งดูไปก็ยิ้มกันไปนะครับจริงๆต้องบอกว่ามีหลากหลายตำราแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องราวสุดท้ายก็ต้องบอกว่าเมนูนี้เกิดจากความซนของเด็กน้อยจริงๆนะครับที่มีเชือกอยู่หนึ่งเส้นครับแล้วก็เอาแป้งไปปั้นนะครับแล้วก็ทำให้มันเกิดรูตรงกลางซะแบบนี้แต่ที่แน่ๆนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามักกะโรนีมันเชื่อมต่อมาถึงโลกยุคปัจจุบันแล้วมันก็สามารถ create ได้อีกหลากหลายเมนูเดี๋ยวช่วงหน้าเข้าครัวกันดีกว่าครับว่ามักกะโรนีในยุค สองพันสิบหก เกิดเป็นเมนูอะไรได้บ้างกับ on Kitchen ครับ
Welcome to the Cafe on Earth. Welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยนมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส กลับมาเชื่อมโลกกันต่อนะครับ Cafe on Earth ครับผมอยู่ในร้านเก๋ๆแบบนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาเจาะลึกเข้าไปในครัวบอกแล้วครับว่าเมนูมักกะโรนีต่อยอดได้เยอะเลยทีเดียวตอนนี้เอิร์ธอยู่ที่ Audrey Cafe and Bistro ครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
เป็นอีกหนึ่งครั้งครับรื้อร้านเขาทำครัวเสร็จสรรพกลางร้านเลยทีเดียวนะครับ อยู่กับน้องแนมครับ Marketing Executive Audrey Cafe แล้วก็พาหนุ่มน้อยมาด้วยใช่ไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชฟบัณฑิตของเราสวัสดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากให้เรารื้อเลย
ค่ะ
<laughs> จัดการจริงๆ
รื้อร้านเลยค่ะ
ปกติเห็นบอกว่าถ้าท่านงั้นก็ต้องไปเป็นครัวแล้วก็บอกว่าพิเศษครับ
ค่ะ
Cafe on Earth รื้อร้านเสร็จสรรพเรียบร้อยเพราะเราจะเซตมุมตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
เป็นเมนูมักกะโรนีซอสล็อบสเตอร์ใส่กุ้งแม่น้ำค่ะ
อือหือครับผมก็เลยจะขอเป็นเชฟครับเลยถอดสูตรออกมาเลยนะครับเตรียมพร้อมทั้งกินและจะทำด้วยมีอะไรบ้างส่วนประกอบ
ส่วนประกอบนะคะก็จะมีเส้นมักกะโรนีค่ะมีกุ้งแม่น้ำค่ะแล้วก็มีวิปปิ้งครีมค่ะซอสล็อบสเตอร์ซอสมะเขือเทศพาสลีย์ค่ะแล้วก็ผงปรุงรสค่ะแล้วก็จะมีพริกไทยเนยจืดค่ะ
ครับ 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 อือหือ ครับผม ครับ
แล้วก็พาเมซานชีสและผงปาปริก้าค่ะแล้วก็จะมีนมข้นจืดค่ะ
ครับ อือหือครับผมอ่ะงั้นเริ่มเลยครับเดี๋ยวเชฟจะเริ่มไปใส่อะไรก่อน
เป็นซอสมะเขือเทศกับซอสล็อบสเตอร์ครับผม
โอเคอ่ะงั้นลุยไปเลยซอส
ค่ะ
lobster จริงๆมันก็คือตัวตัวมันของ lobster ใช่ไหมเอาเอาตัวเนื้อไปทำเป็นเป็นเหมือนซุปนี้ใช่ไหม
เอ่อทำมาจากหัวกุ้ง lobster อะค่ะ
อื ม
นำไปเคี่ยวกับบรั่นดีแล้วก็ครีมค่ะ จะเป็นซอสพิเศษที่ทางร้านคิดค้นขึ้นมาเองค่ะ
ครับผม
ค่ะ
จริงๆแล้วคือออเดรเราเราแยกยังไงอ่ะอันนี้ตอนตอนนี้เราอยู่ที่ทองหล่อ
ค่ะ ค่ะทองหล่อใช่ค่ะ
ทองหล่อสิบเอ็ดก็คือเป็นออเดรคาเฟ่แอนด์บิสโตรอ่าฮะ
ค่ะ แอนบิโตค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีทั้งหมดเจ็ดสาขาค่ะแยกเป็นสองแบรนด์ค่ะก็จะมีแบรนด์
ครับ อือฮึ
All Day Cafe ค่ะแล้วก็แบรนด์
ครับ
Curry by All Day
ถ้าเป็นออเดรคาเฟ่มีที่ไหนบ้างที่นี่
มีที่
เซ็นทรัลเอมบ s ซี
ทองหล่อ สิบเอ็ด ค่ะเซ็นทรัลเอมบาซี
ผมก็จะบอกสาขาที่ผมไปประจำ
<laughs> ค่ะแล้วก็จะมีที่ เอ็มควอเทียร์ค่ะ
<laughs> อ่าเอ็มควอเทีย
ค่ะแล้วก็จะมีที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ
ทั้งสี่อันนี้เป็นออเดร
ค่ะเป็น All Day Cafe ค่ะและส่วน
ครับผม
Curry by All Day นะคะก็จะมีที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
อือหือ
เอสพลานาดรัชดาแล้วก็สเปลแอทฟิวเจอร์พาร์คค่ะ
ต่างกันยังไงอ่ะ
ความแตกต่างนะคะก็จะแตกต่างกันที่จะมีเมนู Exclusive แต่ละสาขาที่ไม่เหมือนกันค่ะแล้วก็จะมีการตกแต่งร้านไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
ไปได้ทุกที่ใช่ไหม อ่า ยังไงต่อครับ
ซอสล็อบสเตอร์
ซอส lobster ครับ จริงๆถ้าพูดถึงออเดรของของเรานี่เป็นอาหารสไตล์ไหน
ส่วนมากจะเป็นสไตล์ fusion ค่ะนำอาหารนานาชาตินะคะมาประยุกต์
อืม อย่างจริงๆเมนูนี้ก็ประยุกต์นะ
ประยุกต์ค่ะใช่ค่ะ
อ่าครับผม
เอาวิปปิ้งครีมนะครับ
วิปปิ้งครีมครับ
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นนมข้นจืดครับใส่เยอะไหมครับ
ประมาณสามกระบวย
สามกระบวยแน่นอนครับนมข้นจืดก็จะช่วยเพิ่มความหอมมันนะครับให้กับน้ำซอส lobster ครับเวลาเอาไปผัดกับมักกะโรนีแบบนี้ก็จะเข้าโหเข้าเนื้อกันไปแบบนี้กลิ่นหอมโชยก็จะน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น แต่ถ้ามาที่นี่จริงๆอะไรไม่ควรพลาดอ่ะ
เออจะเป็นตัวซูเฟปูค่ะที่ลูกค้าสั่งเยอะมากค่ะ
ถูกต้องครับ <laughs> อบเก่งมากทำไงไม่รู้ได้ฟูตลอดทุกครั้ง <laughs> ผมก็ลองท้าทุกครั้งเวลามาแบบเดี๋ยวคอยดูมันต้องมียุบบ้างไม่เลยยุบตอนเดียวครับคือตอนเอาช้อนที่เราตักกินนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ต่อไปก็จะปรุงรสนะครับ
<laughs> ครับผมปรุงรสด้วยอะไรบ้างครับ
ก็จะมีพริกไทย
พริกไทยดำเหมือนเนาะ
พริกไทยดำ
อืมผงปรุงรส
ผงปรุงรสนะคะ
จะเป็น
พาเมซานชีสนะครับพาสลีย์ ปาปริก้า จริงๆมันจะออกรสชาติเป็นยังไงอะแบบเผ็ดปลาแรมปลาแรมไหม
จะ จะออกเนี่ยมันๆค่ะ
หรือใช้ศัพท์โบราณมากเผ็ดปลาแรมปลาแรม
ต่อไปก็
<laughs>
โอเค
จะเป็นเส้นครับ
แล้วก็อ่ามักกะโรนีใส่แล้วนะมักกะโรนีเชฟมีเทคนิคไหมครับว่ามันควรจะต้องประมาณเท่าไหร่ถ้าแนะนำเพราะว่าจริงๆคนไทยบางคนนะเวลาแบบพวกต้มเส้นพาสต้านะต้มจนเละพอมาผัดปุ๊บเนื้อก็คือจริงๆมันต้องกำลังพอดีใช่ไหม
ประมาณสี่นาทีครับ
ครับผมก็ใช้เวลาต้มประมาณสี่นาทีแล้วก็เอากุ้งใส่เข้าไปจริงๆแล้วมาที่ออเดรนี่นอกจากอาหารหลักนี่คือแบบพวกเครื่องดงเครื่องดื่ม
ค่ะ อ๋อค่ะ
เบเกอรี่นี่เนาะ
เอ่อจะมีเค้กชาไทยค่ะ ได้รับความนิยมมากค่ะ
มากเลยทีเดียว
มากๆค่ะ
ครับผมแล้วมีอะไรอีกครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีตัว sizzling โรตีค่ะเป็นโรตีรูปแบบใหม่เสิร์ฟบนจานร้อน
อือหือ ครับ
นี้ก็ได้รับความนิยมมาก
พร้อมใกล้เสิร์ฟยังเดี๋ยวผมเอาจานมารอเลย
ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะ เคี่ยวอีกสักหน่อยนะครับ
โอเคให้มันเข้าเนื้ออย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็ใส่เนย
ปิดไฟแล้วก็ใส่เนยได้เลยครับตัวนี้
ค่ะ
เป็นเทคนิคเหรอเราไม่ควรจะต้องใส่เนยในขณะเปิดไฟเหรอ
อ๋อก็ตัวนี้จะทำปิดไฟเพื่อจะให้เนยมันหอมนะครับ
อ๋อเป็นเทคนิคเพิ่มเติมเมื่อกี้นอกจากหอมโดยแบบเข้มข้นหวานมันโดยนมข้นจืดไปแล้วนะครับพอใส่เนยก็เป็นเทคนิคเพิ่มเติม โอเคพร้อมเสิร์ฟ น้องแนมฝากดีกว่า
ค่ะ
ทำไมถึงไม่ควรพลาดออเดรคาเฟ่ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ตาม
อยากให้เพื่อนๆได้มาลองกันนะคะ กับร้าน All Day Cafe นะคะ แต่ละสาขาเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีเอกลักษณ์ แล้วก็มีรูปแบบการตกแต่งร้านที่มีความแตกต่างกันอย่างนั้นนะคะ
อือหือ อย่างที่ทองหล่อถ้ามาแล้วก็จะเป็นสไตล์ไหนพิเศษยังไงอะไรอย่างนี้ฝากไว้ตั้งตรงไหน
ค่ะ ค่ะ ที่ทองหล่อซอย สิบเอ็ด นะคะ บรรยากาศร้านก็จะเป็นออกแนวอบอุ่นอบอุ่นนะคะ เป็นแบบ French vintage ค่ะ
หาไม่ยากครับจากทองหล่อสิบเอ็ดนะครับตรงเข้ามานิดนึงอยู่ซ้ายมือสังเกตจากต้นไทรใหญ่ๆนะครับหรือว่าไม่ค่อยแน่ใจเข้าไปดูรายละเอียดในโซเชียลมีเดียได้ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ อินสตาแกรมนะคะ All Day Cafe ค่ะ
ครับผม
ค่ะ หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ เจ็ดหนึ่งสอง แปดแปดศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ครับผมมี Facebook อะไรพวกนี้ไหม
ค่ะ มี Facebook ค่ะ all day dot cafe dot bistro ค่ะ
ครับผมนะครับขอบคุณคุณแนมมากนะครับขอบคุณเชฟด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวของมักกะโรนียังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเบรกกันสักครู่และช่วงหน้าไปตระเวน on tour กันครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
Welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำตาล เค บี เอส สอง เอ็กซ์ กลับมาเชื่อมโลกกันต่อนะครับกับเอิร์ธและ Cafe on Earth นะครับตอนนี้เอิร์ธพามากลางเมืองเลยครับราชเทวีหนึ่งในสถานีของ บี ที เอส ยิ่งตรงนี้นะครับอยู่ใจกลางแหล่งวัยรุ่นสยามสแควร์ครับมีคาเฟ่น่ารักน่ารักหนึ่งร้านชื่อว่า B Story Cafe แค่ร้านก็เก๋แล้วทีเดียวเมนูก็เก๋มากกว่านั้นด้วยเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับร้านนี้ใน On Tour ครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
เบื้องหลังความน่ารักครับทั้งในแง่ของการตกแต่งครับแล้วก็ create เมนูต่างๆก็ต้องมาคุยกับคนนี้นั่นเองสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมจริงๆชื่อร้านเริ่มต้นมาจากอย่างอื่นก่อนจะเป็นอาหาร
ใช่ครับ คือเดิมทีเนี่ยเราทำธุรกิจเสื้อผ้ากันก่อน
ครับ
แล้วก็อยากจะมีร้านอาหารก็เลยใช้ชื่อเดียวกันเลย
แต่ว่าเป็นคอนเซปต์คาเฟ่ที่น่ารักมากนะไอเดียทำไมต้องต้องเป็นสไตล์นี้การตกแต่ง
<laughs> ทางร้านเราเรียกว่า Loft Vintage นะ ก็เป็นการผสมผสานศิลปะหลาย ๆ ยุคเข้าด้วยกัน
ครับ
ตามอารมณ์ของเราที่อยากให้มันเป็นเลยฮะ
อือหืออาหารถ้าพูดจริงๆเป็นสไตล์ไหน
อาหารก็จะเป็นสไตล์อิตาเลียน แต่ว่าจะมีรสที่จัดจ้านถูกปากคนไทย ก็คือจะไม่เลี่ยนแบบว่าเป็นครีมอย่างเดียว
ครับผมนะครับซึ่งมีหลากหลายครับอันนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับเราเชื่อมโลกมาก็ต้องเป็นอันนี้ใช่ไหมวันนี้เราพูดถึงเรื่องราวของมักกะโรนี
อันนี้เป็นมักกะโรนีซีฟู้ดนะครับ แล้วก็เพสโต้ซอส
ครับ ความพิเศษของเมนูนี้คืออะไรครับ
ก็อยู่ตรงซอสเนี่ยฮะ คือเพสโต้มันจะเป็นเราปั่นมาจากใบโหระพา เป็นสมุนไพรของไทย มันก็จะผสมผสานระหว่างอิตาเลียนกับไทย
อือหือ
เส้นเป็นมักกะโรนี แต่ว่าจะได้กลิ่นอายเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับเขียวหวานของไทย
แต่จริงๆผมว่าความพิเศษครับมันอยู่ที่เหมือนแบบงมมาทั้งมหาสมุทรนะ <laughs> แล้วงมระดับตัวยักษ์มาด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบ scallop หอยเชลล์ปลาหมึกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม mussel หอยแมงภู่
ครับ ครับ ให้ชิ้นโตๆเลยฮะครับ
อือหือ
ตอนนี้เป็นสปาต้มยำกุ้งแม่น้ำครับ รสชาติต้มยำสไตล์ไทยแล้วเนี่ยนะฮะ แต่มีความเข้มข้นเพิ่มตัวครีมเข้าไปทำให้รู้สึกว่าเป็นสไตล์ไทยที่กลมกล่อมทานง่าย
อือหือ
ตัวนี้วัยรุ่นชอบครับ
อ่าฮะ
เป็นมักกะโรนีอบชีส mac and cheese ครับ
อื ม ครับผม
ครับ ตัวนี้เราใช้ชีสสองตัวตัวเชดดาร์ชีสแล้วก็
มอสซาเรลล่าเหรอ
มอสซาเรลล่าชีสครับตัวนี้เป็น
อืม
pork chop นะฮะ จุดเด่นเขาก็อยู่ที่ความนุ่มของตัว pork chop เนี่ยฮะ
อือหือครับผม
ก็หมักกันข้ามวันไปเลยฮะตัวนี้ก็ผัดโตเตะฮะก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อือหือ อะไรคือโตเตะอะได้ได้อารมณ์มาจากไหน
<laughs> มันก็คือรวมๆกันโตเตะโตเตะหยิบอะไรได้ก็ใส่ลงไปรวมๆกัน
อือหือ <laughs> อ่าฮะ
มีทั้งเห็ดมีทั้งซีฟู้ดปลาหมึกกุ้งจริงๆแล้วเราเป็นเป็นเป็นคาเฟ่ที่อยากตอบโจทย์อยากให้คนมา hang out แล้วก็ได้ครบนะฮะเพราะฉะนั้นนอกจากเครื่องดื่มที่หลากหลายแล้วเนี่ยอาหารก็หลากหลายเช่นกัน
ครับนะครับงั้นบอกดีกว่า location ช่วงเวลาเปิดปิดมาได้วันไหนยังไงจะได้มาเจอคุณป้อมได้บ้าง
บี Story นะครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบโมงถึง ห้าทุ่มครับอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าราชเทวีนะครับออกประตูสี่ลงมาก็ถึงเลยครับ
หรือว่ามีโซเชียลมีเดียบ้าง
ก็ทาง B Story Cafe ครับทาง ไอ จี ครับ
ไอ จี นะครับ Facebook Fanpage มีไหม
ก็ B Story Cafe เหมือนกัน
โอเคครับผมนะครับแล้วก็รวมถึงรายละเอียดทั้งหมดนะครับเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage ของ Cafe on Earth นะครับวันนี้แทนคำขอบคุณครับเรามี gift set น้ำตาล เค บี เอส ไว้สำหรับปรุงแต่งอาหารเมนูต่างๆที่ B Story นะครับได้หมดเลยนะอาหารร้อนก็ได้เย็นก็ได้คาวก็ได้หวานก็ได้ทำจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนขอบพระคุณมากครัับ
ขอบคุณคร บ
มา on tour กันต่อนะครับกับอีกหนึ่งร้านครับอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับใน On Story ว่ามักกะโรนีครับเป็นหนึ่งประเภทของพาสต้าและพาสต้าที่โด่งดังเป็นทั่วโลกก็คือสปาเกตตี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา on tour กันที่นี่เลยเป็นโรงงานสปาเกตตี้ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับอยู่คู่กับเมืองไทยมาสิบกว่าปีเลยทีเดียว Spaghetti Factory ครับ ถ้าอยากจะทำความรู้จักแบบเจาะลึกนะครับกับ Spaghetti Factory ก็ต้องคุยกับคนนี้นะครับพี่พรกรรมการผู้จัดการ Spaghetti Factory ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธ
กี่ปีแล้วครับในประเทศไทย
สิบหก ปีค่ะ
สิบหก ปีจากจุดเริ่มต้นเป็นเพราะอะไรครับ
คือจุดเริ่มแรกเนี่ยคือคุณพิชัยจีราธิวัฒน์นะคะแกชอบทานพวกสปาเกตตี้มาก
ครับ
ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะคนไทยก็น่าจะชอบเหมือนกันก็เลยนำความหลากหลายของสปาเกตตี้ซึ่งก็คือจริงๆก็คือหนึ่งในพาสต้า
ครับ อือหือ
ซึ่งมีหลายรูปแบบ
และที่นี่ครับถึงแม้ว่าชื่อจะเป็น Spaghetti Factory แต่ไม่ได้หมายความว่ามีเฉพาะสปาเกตตี้เท่านั้นหนึ่งในเมนูเชื่อมโลกที่วันนี้พาเรามาครับชีสยืดขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมน้ำลายสอแน่นอนนั่นคือจานนี้นะครับอันนี้คือ
มักกะโรนีอบชีสค่ะ โดดเด่นก็คือว่าเราใช้คุณภาพของชีสที่ดี แล้วก็ปริมาณชีสที่เยอะ
อือหือ
ฉะนั้นจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออรสกลมกล่อมของชีสมีเยอะ เมื่อรวมกับมักกะโรนีแล้วก็เครื่องเทศต่างๆค่ะ จะทำให้เรามีความรู้สึกอืมมันอร่อยนะ อันนี้ก็หนึ่งในพาสต้าเหมือนกันนะคะ เป็นเพนเน่
ครับ
อันนี้คือใช้บลูชีสแต่ความโดดเด่นของมันคือเราผสมครีมซอสของเรา
อืม
ฉะนั้นรสชาติเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ฉุนชีส
ความเด็ดหรือว่าเป็น signature ที่นี่ครับไม่น่าจะหาพิซซ่าแป้งบางเท่าได้ที่นี่อีกแล้วเนาะ
คือจริงๆแล้วเรามีตัวพิซซ่ เอ่อ Factory นะคะซึ่งสามารถเลือกได้สีหน้า
ครับ
ตัวแป้งก็บางอยู่แล้ว กรอบ
และอันนี้คือหน้าอะไรครับ
แซลมอนรมควันค่ะแล้วเราก็มีไข่กุ้งให้ด้วย
อ๋อ
ตัวนี้ก็คือซี่โครงหมู ซึ่งเรานำไปตุ๋นก่อนประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง เพราะว่ามันจะได้นุ่มมาก หลังจากที่เราตุ๋นเสร็จเนี่ย พอลูกค้าสั่งออเดอร์เนี่ย เราถึงจะมาราดบาร์บีคิวซอส แล้วก็เข้าไปอบชาติก็จะ
แต่จริงๆแล้วพิซซ่ายังมีอีกแบบหนึ่งตะกี้ที่คุยคือบอกว่าแบ่งเป็น half
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็มีพิซซ่าที่ทำเป็นรสชาติแบบคนไทยเลย
ใช่ อย่างรสลาบ
feedback เป็นยังไงครับกับพวกแบบ
ก็คนไทยก็ชอบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะสั่งเอ่อครึ่งหนึ่งเหลือสีหน้า
อือหือ
ก็จะมีแบบอิตาเลียนบ้างนะคะ แล้วบางอันก็เป็นลาบบ้าง หน้าเป็ดบ้าง เป็ดลมควันรสชาติมันก็ช่วยตัดความเลี่ยน
ก็ได้ ก็มีสลัดด้วย
ใช่ ความหลากหลายของสลัดเราก็มีนะคะ มีเป็น fusion ญี่ปุ่นหน่อยหนึ่งก็คือเอาเต้าหู้เนี่ยมาชุบแป้งก่อน
ครับ
แล้วทอดมันจะมีความรู้สึกว่ากรอบข้างนอก นุ่มข้างใน แล้วเราก็ใช้ตัว dressing ญี่ปุ่นลงไป
ครับผมในความคิดของผู้บริหารคิดว่าอะไรครับ ตลอดระยะเวลา สิบหก ปี Spaghetti Factory ถึงอยู่ในใจคนไทย
ก็คือจุดแรกก็คือเราเราใส่ใจกับความต้องการของลูกค้า เราก็ดูว่าเออเราควรจะออกเมนูใหม่ๆทุกๆสามเดือน
ครับ
ฉะนั้นความหลากหลายของเมนูอ่ะทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าเราไม่เบื่อ คือลูกค้าไม่เบื่อเอง
อืม อ่างั้นฝากเลยดีกว่าครับผมปัจจุบันมีกี่สาขาแล้วแวะไปที่ไหนได้บ้าง
ค่ะ
Spaghetti Factory
ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด สาม สาขานะคะ ก็มี Central World
ครับ
ชั้น หก แล้วก็มี Central ลาดพร้าว ชั้น สี่ แล้วก็ Central พระราม เก้า ชั้น หก ค่ะ
ครับผมนะครับ หรือว่ามีโซเชียลมีเดียฝากไหมครับทาง Facebook Fanpage อะไรเงี้ย
ค่ะ มี ไอจีนะคะ Spaghetti Factory แล้วก็
ไอ จี
Facebook ของ Spaghetti Factory ด้วยค่ะ
ครับผมและแทนคำขอบคุณนะครับ เรามี gift set น้ำตาล เค บี เอส ครับ ไว้สำหรับโรงงานสปาเกตตี้แห่งนี้ครับเผื่อจะได้ create เมนูต่างๆมาเขาใช้ได้หมดเลยนะครับ หวานจากธรรมชาติแบบนี้
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบพระคุณเช่นกันครับ พูดถึงเมนูมักกะโรนีนะครับก็ยังมีอีกหลากหลายร้านครับที่อยากจะพาไป on tour กัน งั้นขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมคร่าวๆนะครับ อย่างร้านนี้นั่นคือ Feed ครับเป็นร้านอาหาร fusion สไตล์อเมริกันแท้ๆ เป็นร้านอาหารที่สร้างสรรค์เมนูหลากหลายจากเชฟที่มีใจรักในศิลปะการทำอาหารเรียกว่าทุกขั้นตอนทำจากใจครับไม่ว่าจะเป็นเมนู Chicken and Waffle สปาเกตตี้แฮมเห็ดอัลเฟรโดรวมถึงของทานเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Chicken Finger Cheese Ball หรือว่าซีซ่าสลัดครับและที่พลาดไม่ได้กับเมนู signature ของที่ร้านนี่คือ Mac and Cheese ครับหรือว่ามักกะโรนีอบชีสรวมถึงล่าสุดครับเชฟยังได้สร้างสรรค์เมนูใหม่ประจำร้านที่หากินได้ที่นี่ที่เดียวนั่นคือ Reverse Mac and Cheese ครับเป็นเบอร์เกอร์มักกะโรนีไส้หมู สาม ชั้นอบชีสทางร้านก็ได้คัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศไม่ว่าจะเป็นหมู สาม ชั้น มักกะโรนีชีสผักสลัด และก็แอปเปิลสดมาปรุงแต่งอย่างพิถีพิถัน เรียกว่าทานกันเพลินหยุดไม่อยู่เลยทีเดียว และที่สำคัญราคาไม่แพงจนเกินไปด้วยนะครับทำให้ร้าน Feed เป็นที่ถูกอกถูกใจของกลุ่มวัยรุ่นและก็ชาวต่างชาติมาก อยากจะไปลองแล้วก็ร้าน Feed นะครับอยู่ใกล้กับสถานี บี ที เอส ราชเทวีตรงสะพานหัวช้างครับ อีกหนึ่งจะเป็นร้านอาหารกรีกครับ คือ Olive Greek and Mediterranean Cuisine ครับ เปิดให้บริการมามากกว่า สิบ ปี ก็เป็นร้านอาหารดั้งเดิมสไตล์กรีกแท้ๆ ที่มีการปรับปรุงคุณภาพ จนกระทั่งตอนนี้นะครับ กลายเป็นร้านอาหารกรีกดั้งเดิมเต็มรูปแบบแทบจะแห่งเดียวในกรุงเทพเลยก็ว่าได้ ตกแต่งสไตล์ซันโตรินีครับ เรียกว่านั่งทานในร้านเหมือนบินไปเมืองกรีซเลยทีเดียว อาหารที่นี่ครับก็ไม่ว่าจะเป็นสลัดกรีกขนมปังพิต้าร้อนๆ หรือว่าคารามารีสไตล์กรีกนะครับรวมถึงโดมาเดสใบองุ่นยัดไส้ข้าวเสิร์ฟกับซอสโยเกิร์ตพัฟไส้ไก่หรือว่าเนื้อ แล้วก็ mixed grill ครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ คือเมนูพายมักกะโรนีอบซอสเนื้อสไตล์กรีกครับ เป็นพายรูปทรงสี่เหลี่ยมเก๋ๆแปลกตา รสชาติก็แบบสไตล์กรีกแท้ๆ เข้ากันได้ดีกับชีสเข้มข้น และก็ความหอมของเนื้อ ถ้ามาลองและรับรองว่าติดใจนะครับ Olive Greek and Mediterranean Cuisine อยู่ที่เอกมัยซอย สิบสอง ลองแวะไปชิมกันได้ครับ ร่วมสนุกกับคำถามเพื่อชิงรางวัลเป็นของที่ระลึกนะครับ เสื้อโปโล เสื้อโปโล และผ้ากันเปื้อนจากนมพาเลตมูลค่า แปดร้อย บาทนะครับ เพียงตอบคำถามมาว่าเมนูเชื่อมโลกสัปดาห์นี้ในช่วง on Kitchen ตอนมักกะโรนี เราพาเข้าครัวไปชมการทำเมนูมักกะโรนีที่ร้าน Audrey Cafe กับเมนูอะไรครับ มีตัวเลือกข้อ หนึ่ง คือมักกะโรนีอบชีสโรยไข่กุ้ง หรือว่าข้อ สอง มักกะโรนีซอส lobster กุ้งแม่น้ำย่าง ร่วมสนุกได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สาม แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า คุณผู้ชมสามารถโทรมาได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงหนึ่งชั่วโมงหลังรายการจบเท่านั้นนะครับ เฉลยคำถามนะครับที่ถามไว้ว่าเมนูเชื่อมโลกในช่วง on tour ประจำสัปดาห์ของตอนลาบ เราพาไปชิมลาบทอดที่ร้านกริลวันโอวันมีชื่อว่าอะไรคำตอบก็คือข้อ หนึ่ง ครับ ลาบหมูทอดสอดไส้ชีส ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีนะครับที่ได้รับของที่ระลึกเป็นเสื้อโปโลและผ้ากันเปื้อนจากนมพาเลตรวมถึงคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบรายชื่อได้อีกหนึ่งครั้งที่ Facebook Fanpage Cafe on Earth และ Facebook Daily Foods Thailand ครับ และนั่นเป็นเรื่องราวของมักกะโรนีนะครับที่พามาเชื่อมโลกกันในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์หน้าจะมีเมนูอะไรรอติดตามครับรวมถึงคุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเมนู และก็บอกเล่ากันได้เหมือนกับมักกะโรนีนี่แหละครับไปบอกกันได้ในช่องทางสื่อสารต่างๆครับ ไอ จี Instagram Facebook Fanpage แล้วก็รวมถึง Email Address ด้วยนะครับใน Facebook Fanpage มีเกมการร่วมสนุกนะครับของรางวัลไปอิ่มฟรีมีรออยู่เพียบเลยนะครับและสามารถดูย้อนหลังได้เหมือนเดิมนะครับเผื่อจดสูตรไม่ทันไปที่ Amazing Group ที วี Thailand ดอท คอม กลับมาเจอกันครั้งหน้าครับเรายังคงเชื่อมโลกกับเมนูต่างๆได้ที่นี่กับ Cafe on Earth สวัสดีครับ
Welcome to the Cafe on Earth.